สบายดีพี่ๆทุกๆคนเนาะมื้อนี้ชมพู่ก็มาเอ็ดตำมะหุ่งเนาะทุกคน อยู่ห้องหนาวันนี้ กับน้องน้ำซาน้องใบเตย
ชนกัน
ตัวป่วน
แล้วมา
สวัสดีจ้า อย่าทายเอากูถอดเสื้อกูขอร้อง เอ็ดอึงดึงอยู่เขาจะถามว่ามีอึงไม่ใครเหรอเนี่ย
ตำสวาทุกคน เสือน้องใหม่
เสื้อเบิร์ดป่ะ
มีเสือเหมือนไปกินกับน้ำเนาะ
เอาจะกินกับสองอัน
เกมมันหอด
ตำเสือกันจองทุกคน
เอา ลุกลุก
เสือเบิร์ดปะ
มันหืออีหยัง
มันว่า
บ่ได้หรอลูกมันเนาะ บ่ได้บอก นัวบ่ล่ะ
กินเบิร์ดไหมกินหมดไหมจ๊ะ
เบิดอีกแล้วบ่
หมด
ดู นี่จะมาปวดโถแท้ ผู้หันใส่เบิดบ่
เชื่อหมดบ่ หมดก็หมด
แตกมองมันแตกนะ ตัว
จืดจืดหน่อยก็
เอ้ยหน่อไม้สดอันนี้คะแนนนี่เขาเอิ้นหน่อไม้สดนี่หน่อไม้ปลาจีนนานย้ายนี่แล้วจะ
อืม แซ่บ อร่อย
เป็นหน่อไม้ปลาจีน อ่าพอขาดมาจิ้มมันก่อน อือ จะสิเค็มไปละ มักนาวบ่มี
อืมมะนาว
มักนาวเบิด นี่จังได
อื
คุณขึ้นไปทำอะไร
ม
มันแตบอยู่แต่มันบักนาวเนาะ
ไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ
นิดนึงบักนาวนิดนึงอ่ะ
อืม
มึง เอ้ย
มาหาเอามะนาวเน่ามาใส่ดิ
เออ มะนาวอย่างเดียวเลย
ขาดมะนาวหน่อยเดียวเนาะ
ไปเบิ่งในตู้บ่
มีทุกคน
แม่นน่ะบักนาวใส่ดีบ่
โอ้มันคิ้วนะไม่ใส่ไม่ชอบเลย
ฮะ บ่ ถ้ามันมันอันนี้ได้เลยหนูมันบ่สมเลยเด้ บักนาวมันบ่มีน้ำ
น้ำชาทำอะไร
เอาเลยบ่ หลังพัก
ล้างผักทุกคนพ่อเลยนะ
เอาเลยบ่
อืม
แม่ก่อนเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
ให้กูถ่ายลงเฟซนำเนี่ยฮะ
โอ้อย่างนี้หนูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
โสดซ้ายโสดขวา
ว้าว
ผักกระเบือ
ทะลุหน้าทะลุหลังว่าเจ้
ใช่
อุ้ยแต่ก็แซ่บอยู่ได้แซ่บอยู่แบบนี้จ้ะตัวนี้นิดนึงอะมันจะแบบผักเลยจิจวดมาคัก กินคักๆบัด
เมื่อไม่มีคนห้าม
เออเดี๋ยวเด้ออันเปิดเฟซไว้นี่เด้ออย่าเฝ้าบิดเด้องั้นน่ะไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายลงเฟซเดียวฉันก่อน
ปวดท้อง
โรยเม็ดกระถินลงไป
จุกจุก
<laughs> ป้า
ลาวากระถิน
เอาคือมาเอ็ดเป็นตาแสบแท้
ก็มันแซ่บอีดีเนาะมันบ่ได้เป็นตาแซ่บซื่อๆได้เนี่ย หาก่อนหาก่อนเท่าน้องอย่าเพิ่งเด้อ
อืม
บายจ้า
อืม มึงดูทุกคน หนาตับ
แห้ง
แล้วเลยทุกคน
แจ้งเราตัวเดียวของ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มึงงามเวียดนามเดียววะ
แกงส้มแกงส้มกุ้ง
ก็ไม่กิน
ทำไมก็เจือเจือ โต อ้าวฮ่าฮ่าฮ่า
ภายในมือนี้มีกุ้ง แต่เก่าได้แต่หน่อไม้
อืม
อืม ช่วยช่วยถามกันบอก
อืม นี่มากกว่า กุ้งไม่สด
จ้า ผัดแต่มันทำมันแตกเลยของหนู
อืม
แค่ผักแค่มันนะ
ผัด ถ้ามาผัดผัดน้ำมันหอยกิน
แต่
ผัดกับน้ำมัน
แซ่บ
อืม
หอย
ใช่แต่ว่าหันหามใส่อันหานี่ต้องหูใช่ไหมน่าบ่มัก
เต้าหู้
ไม่มากค่อยเครื่อง
อืม กินบ่เป็นกินแล้วคิ้วเป็นวิงเป็นเวียนหัว
คันผัดนะผัดกระทุงงอกใส่น้ำมันหอยแซ่บสุด
เต้าหู้ อืม ผัดแค่มันอะใส่กับต้นหอมอะพอ
ถั่วงอกอย่างนี้ไม่แตกกินแล้วจะอ้วก
อืม
มากสุดอะ
ผัดจะมันละลายเนาะอืมมันกับข้าว
ใส่น้ำมันหอย ก็เราจะกินเสือไหมเนี่ย
ผัดผักคือผักตัวคือผัดผักบุ้งขนาด งาไป กูจานไปขายกูจานเอาทงมาถิ่ม ทำไมคือ งาบอกเอามากเลยครับ
อยากกินผักกว่า
น่ะมันกินเนาะมันบ่มักกินผัก เนาะมีแจมบ่กินผักก็คือ หน่อยมันจะกิน กินหน่อยผักคันแบบว่าสุกแล้วมันกินแบบแต่ตัวงอกไม่ค่อยกิน
อยู่บ้านคอยน่ะ มีกินยากเถอะผักกันจองเพราะว่ามีมีคนพากินเนาะ
ไม่ค่อย
อืม
มีกล้ากินผม
อยู่นาอยู่นาอีกเลยนะปลูกเป็นกระทะ
อืมถ้ากินสดมันเผ็ดไง
ปลูกเป็นกระถางนายชานะ
เนาะ
อืม
ปลูกเองเฮิน ปลูกเองนาเฮิน
เจ้าสะอ่อนเนาะ บ้านเฮงตะออกอ่อนเนาะ นี่แล้วบันเมื่อเที่ยวนี่ดับบัน <laughs> เมื่อบ้านเที่ยวนี่ดับบ้านในการจองอยู่เด้อ
มือบ้านนี่แหละจ้า
เมื่อบ้านเฮาขวดเพื่อก็อุดมสมบูรณ์แห่งในยามเนี่ยแหน่งไปทางเรือเขียว
อืม อืม
อ้าว
ฉันก็จะพักคนดีเนาะ
เอามา
พักงานคนดีแล้ว
ปอกคอยดองปูแหละ
หืม
ปอกคอยดองปูแหละ
อืม ถั่วงอกก็น้อยหน่อยที่มันใส่จะอีใส่อีหยัง ใส่ด้วยนะ
คืออะไรอ่ะ
ถั่วงอก
อืมมันมีมะนาวด้วยหมา ก็สิแซ่บกว่านี้ว่ะ
อ่ะ อ่ะ อืมไม่กิน มันถ้ากินได้ต้มให้หนูทำ น้ำกินเลย ด้วย จะเอาไปเอา
เข้ามาพักพักมีซุปเนอยามันเละ
อืม
เอ้พอดีแบบ
อืม แมนเขาจะพัดพวกกรอบๆมานะ ยำกับกับจังหน่อยแซ่บถั่วงอก
กูน่ะพัดจนเปื่อยพัดจนเปื่อย
ทำถึงว่าซอยซอยมาคิดเอาเถอะ ซอยมาคิดเถอะ
ที่สวนกันจอง
รสชาติมันเป็นยังไง
แซ่บเนาะ มันไม่ได้ขมคักนะมันลวกว่าเดี๋ยวขมอมลำลงมา อ่าแซ่บ
ถ้าเขากินเท่านึง
ข้อยเห็นผู้เฒ่ามักกินกับแจ่วดิบ
อืมแมน อืม
กินดิบ
มารีบหน้ากินไม่ไหว
ๆข้อยไม่ได้คือกัน
ลองมันจังขม
ๆแม่เขาซื้อมาเมื่อเราค่อยกินแล้วมันครบมันค่อยไม่กินเลยแบบคันเจาะ
อืม มาเขาเขากินสด
มันแก่เพิ่นมีจังมันคันแก่แห้งกับคนในบ้านเฮาน่ะ
เอ้า มีเป็นจิ
เนาะ
อืม
กูน่ะตัดตัดทิ่มหมดเลยกูน่ะซ่า
เขาสิมากินสดบ้านเฮา
มีเป็นกิน
เอาเอาแต่ดอกมา
อุ้ยเกือบแม่นแล้วกู เกือบ
ปาดหมากบักใหญ่อันนี้
เอามา